และมันก็ถึงเวลาปกป้องดวงดาวของเราอีกครั้งกับเกม Paper Planet และในวันนี้ดวงดาวดวงใหม่ของเราเนี่ยก็คือดาว Prairie Planet นะฮะหรือว่าดาวทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งความสามารถของมันก็คือ ขนาดและความแข็งแกร่งของเขานั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดที่เขามี ฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีด้วย เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากๆนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นเลยขอทำการเปลี่ยนป้อมปืนของเราก่อนนะเราจะได้ดูชัดยิ่งขึ้นหัวกบ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่หรือว่าจะเอาเป็น แว่นตาสีแดงอันนี้เนี่ยดูเด่นดีหรือว่าเอาเป็นดาบปักเอาเป็นแว่นตาสีแดงกันแล้วกันแล้วถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปกันเลย เอาละดวงดาวของเราเนี่ยขึ้นชื่อว่านะฮะ ยิ่งอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นซึ่งตอนนี้เราเริ่มมาด้วยเลือดทั้งหมด5แสดงว่ายังไม่แข็งแกร่งพอเพราะว่าเลือดเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่7ใช่ไหม ตอนนี้ damage 10 fire rate อยู่ที่4ถ้าสมมุติว่าเรานั้นเนี่ยสามารถทำให้เขาแข็งแกร่งมากกว่านี้เพิ่มเลือดให้เขาได้เยอะมากกว่านี้ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะไปสุดที่ตรงไหนแต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการพวกมันให้หมดก่อนยิงเจ้าพวกสีเหลืองก่อนสีเหลืองคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะ yellow ครับนี่ก็จะเล่นมุกเดิมทุกๆคลิปเลยหรือไงวะเนี่ยเอ้ยอันนี้บวก speed หรือว่าเอาเป็น turret buddy มาดีวะเอา turret buddy มาก็แล้วกันนะเอามาช่วยเรายิงสักหน่อยนะอย่างน้อยมันก็ลอยๆเนี่ยน่าจะ มีประโยชน์ใช่มันมีประโยชน์ฮะคุณผู้ชมฮะใช่เห็นไหมดูสิ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาช่วยเราโจมตีโดยที่เราเนี่ยก็แค่เล็งไปที่ศัตรูที่มันงอกง่อยและเราก็จัดการมันอย่างรวดเร็วซึ่งเจ้ายานตัวนี้เนี่ยเราต้องระวังให้ดีฮะคุณผู้ชมฮะมันแบกลูกสมุนมันมาด้วยเมื่อมันระเบิดเมื่อไหร่แล้วก็มันจะมีลูกสมุนกระจอกงอกแงกโผล่ออกมานั่นเองและตอนนี้ครับเราผ่านมาที่ wave ที่7อย่างรวดเร็วนะฮะถือว่าทำได้ดีมากๆยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งดีและอันนี้อะไรวะเนี่ย Uncommon Sweet All Stat Up หรือว่าจะเป็น Broken Pipe ที่จะบวก damage แต่ All Stat เนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันบวกทุกอย่างนะจริงไหมเอามาเลยเดี๋ยวดูซิบวกอะไรบ้างครับ damage บวก9นะฮะแล้วก็ damage เดี๋ยวนะ fire rate บวกด้วยแล้ว1 2 3 4 5 6 7เลือดเพิ่มด้วยเหรอ เฮ้ยของดีเลยอะใช่ป่ะผู้ชมมันดีมากเลยด้วยคือมันบวกทุกอย่างใช่ป่ะและยิ่งเลือดของเราเนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลกับความสามารถของดวงดาวของเราที่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นตอนนี้ดูความเร็วในการยิงครับ บ้านะ เราต้องรักษาเลือดของเราไว้ให้ดีอย่าให้เลือดของเราลดแม้แต่หยดเดียวและเราจะต้องเพิ่มเลือดของเราเพิ่มขึ้นมาด้วยอย่างเช่นการเอาฮิวตรงนี้มาอย่างเร่งด่วนเลย เอาล่ะและตอนนี้สิ่งที่เราต้องเลือกคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะ Heavy Bullet เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเวลาเรายิงกระสุนไปแล้วถ้ามันไม่โดนศัตรูเนี่ยมันจะวืบกลับเข้ามาที่ดวงดาวของเราก็คือกระสุนเนี่ยมันจะย้อนกลับเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเราเนี่ยเอายางลบอันนี้มา Eraser อันนี้มา fire rate ของเราจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเอามาก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่า damage บวกอีก 5.34 damage 28แล้วแล้วก็ fire rate เป็น10กว่าถือว่าเยอะมากๆนะตอนนี้เราก็เหลือคลิปหนีบกระดาษอีก70กว่า ซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะฮะยกเว้นบล็อก damage แต่ไม่จำเป็น wave แรกๆเนี่ยเราน่าจะไม่โดน damage อะไรหรอกว่าโอ้โหแล้วดูเดี๋ยวนะ แล้วดูกระสุนเรายิงออกไปดิ นี่ถ้ามี Heavy Bullet เนี่ยมันจะย้อนกลับมาเยอะมากๆเลยนะเพราะว่ากระสุนเราเนี่ยยิงออกไปเยอะมากครับคุณผู้ชมฮะแล้วดูครับความโกงของมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกันกระสุนก่อน ปล่อยให้เพื่อนเรายิงอุ้ยแล้วบอสมาแล้ว มาดิ ยิงบอสแบบไม่สนอะไรยิงบอสก่อนกันก่อนกันก่อนยิงบอสมาโผล่มาโผล่ ฮะ นี่บอสอย่างนั้นเหรอเนี่ย ทำไมมันกระจอกสิ้นดีมันตายง่ายเกินไปหรือ <laughs> ไรติคุณผู้ชมฮะมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเราควรจะหยิบมันมาไหมกระสุนสายฟ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละนะและไอ้นี่อะไรวะเนี่ย Neo CRT เนี่ย คำอธิบายมันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ถ้าเอากระสุนสายฟ้ามาเนี่ยมันจะดูซ้ำกับครั้งที่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเอ้ยโอ้โหเลือกเหมือนเดิมอีกแล้วเอาอันนี้มาก็แล้วกันมา อะไรอ่ะเอ้ยมันมีคอมพิวเตอร์อยู่ด้านหลังเหรอ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย เดี๋ยวต้องลองดูฮะ อ๋อ ยิงกระสุนหน้าหลัง อ๋อยิงกระสุนหน้าหลังโอ้ตอนนี้เรามีป้อมปืน3ป้อมแล้วนะคุณผู้ชมฮะป้อมเราใช่ไหมที่เราควบคุมโดยตรงนะฮะแล้วก็มีป้อมด้านหลังแล้วก็มี turret เฟนนะฮะที่เป็นกระสุนเอ้ยอะไรอะ bowling ball Fountain Bullet ครั้งที่แล้วมันก็โผล่มาแต่เราไม่ได้หยิบมันมาฮะเขาบอกว่าเจ้า Fountain Bullet อันนี้เนี่ยเป็นน้ำพุปืนใช่ไหมมันจะยิงปืนออกไป3ช็อตฉะนั้นเราจะเลือกมันมานะเพราะว่าเราต้องการยิงแบบเยอะๆเฮ้ยโอ้แล้วมันเยอะทุกอย่างอะดิ <laughs> ช่างเป็นอะไรที่น่าสนใจยิ่งนักนี่ขนาดไม่มี Heavy Bullet นะเนี่ยแต่ Fountain Bullet เนี่ยเหมือนว่ากระสุนมันจะโค้งให้ตัวเราโดยอัตโนมัติด้วยนะเดี๋ยวนะ เอ้ย เอ้ยเลือดลดปะเนี่ยเอ้ยกันได้เหรอกันทันเหรอวะเนี่ยกันทันได้ไงวะเนี่ยงงตัวเองเหมือนกัน บ้านะเขากันทันได้ยังไงเมื่อกี้ผมคิดว่าเราโดนไปแล้วด้วยซ้ำนะหรือว่าเรากันไม่ทันวะแต่เลือดเราก็ไม่ได้ลดลงไปนะฮะเราก็ไม่ได้มีอะไรมากันด้วยแล้วดูครับโอ้ Fountain Bullet ของเรานี่มันเท่เสียเหลือเกิน Hex Fire Bullet อันนี้เนี่ยคือกระสุนยิงกระสุนเป็นไฟหรือเปล่าวะคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะมันเขียนว่า flaming นะ flaming เนี่ยไฟที่แบบลุกโชติช่วงอะไรแบบนี้แต่มันติด curse 7เลยด้วย หรือว่าเราควรจะเอา heal มาก่อนนะเพิ่มเลือดของเราให้เต็มนะ damage ของเราเพิ่มขึ้นแล้วก็มาลองติด curse กันสักหน่อยฮะแล้วเดี๋ยวเราเอาบล็อก damage ไปป้องกันนะอย่างน้อยเนี่ยใน7 wave เนี่ยมันจะต้องแบบอาจจะโดนบ้างเรามีป้องกันไว้ก่อนอะ กระสุนติดไฟว่ะ ทำไปเล่นครับเหลือ6 wave 5 wave แล้วครับโอ้โหแล้วกระสุนไฟมันรัวดิกระสุนไฟมันรัวดิ แล้ว wave บอสอะ อันตรายแล้ว เอาบอสตายแล้วหนึ่งเหรอ บอสตายแล้วสองเหรอ นี่ไม่โดน curse เลยเนี่ย ไม่โดน damage แล้วบอสยังไม่ทันยิงอะไรเลยวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยนี่มันช่างเป็นดวงดาวที่แข็งแกร่งยิ่งนักอันนี้อะไรเนี่ย Crack Overcharge นะฮะทำให้ damage ของเราเพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้ damage ของเราเนี่ยเยอะมากๆแล้วแต่ก็ยังอยากได้เพิ่มอยู่แต่ฮะ Strongman Dumbbell damage จะถูกเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลือดของเราเดี๋ยวนะ ดาวของเรามันบวก damage บวก fire rate บวกทุกอย่างจากการที่เราเลือดเยอะและถ้าวันนี้มาเนี่ย ยิ่งเลือดเยอะยิ่งบวกมันจะซ้อนทับกันปะวะ บวก16โอ้โหบ้าไปแล้ว damage 50คุณผู้ชม คือ ผมว่านะมันทรงพลังมากเลยเว้ยเรายิงทุกอย่างตายอ่ะ ตอนเนี้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนไฟอยู่ข้าง นี่ถ้าเรามีกระสุนที่แบบอุ้ยเกือบยิงโดนอันนี้เพิ่มเลือด รอบวกอีก14โอ้ fire rate บวกอีก2นะโอ้โหยิงโคตรไว ยิงหน้าหลังด้วยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าลืมครับมันมีกระสุนไฟลุกนะโชติช่วงชัชวาลนะฮะลงมาบนดาวของเราอย่าให้พลาดโดนอย่างเด็ดขาดเราจะไม่ปล่อยให้เลือดของเราลดถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่เสี่ยง curse แล้วก็ตามนะ ใช่ เพราะว่าถ้าเสี่ยง curse เนี่ยเวลาเราโดน damage เราจะระเบิดดาวทันทีนะฮะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราไม่ติด curse เราก็ไม่ต้องโดนเนี่ยเพราะว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์นั่นเองนะและเดี๋ยวเราเอา speed up หรือว่า fire rate up มาดีวะเอา fire rate up มาดีกว่านะแล้วก็มีคาถาธาตุลมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าดียังไงแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้ regeneration band อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเลือดทุกๆ8 wave ใช่ไหม เผื่อว่าเลือดเราลดไหม มันก็ดูน่าสนใจดีนะคุณผู้ชมฮะเอามาก่อนก็แล้วกันนะแล้วมีคลิปเหลือไหมไม่เหลือจะซื้อ speed up ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ก็เอาไว้ก่อนก็แล้วกันไปกันต่อเลยมา แล้ว ทำไมไฟมันลุกโชติช่วงชัชวาลเพิ่มขึ้นวะเมื่อกี้เราหยิบอะไรมาวะคุณผู้ชมทำไมไฟของเรามันดูร้อนแรงรุนแรงเหลือเกินวะเนี่ยฮะยิงออกไปครับนี่เราหันหลังให้ศัตรูอยู่นะแต่ผมก็จะพยายามยิงมันออกไปใช่ครับ ผมยิงด้วยแบบเฮ้ยโดน damage หลบก่อนโอ้โหเกือบลืมเอาแล้วบอสตายแล้ว โล่บล็อก damage ของเราหายไปแล้วฮะให้ตายสิเราพลาดโดนได้ยังไงวะเนี่ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ย Fractal Bullet อันนี้เนี่ย Divine and Conquest ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ curse แค่5ตาเท่านั้นนะมันดูน่าสนใจมันเหมือนแบบเป็น เคมีใช่ไหมมันเป็นสูตรเคมีอะไรสักอย่างที่มันแตกตัวแตกกระจายออกไปส่วนอันนี้เนี่ย Unstable Power Core ซึ่งเราเคยหยิบมาแล้วโดนทีเดียวดาวระเบิดฉะนั้น แล้วมันต่างกับ curse ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันบังคับเลือกเอา curse มา5ตาครับ <laughs> What เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม อะไรอะ <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรกับหน้าจอของฉัน ดาวของข้าที่ควรแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ curse หายไปแล้วแล้วมีมาแล้วครับลูกไฟลงมาเตรียมหลบครับย้ายฝั่ง อะไรวะเนี่ย คือผมแค่กดยิงออกไปถูกไหม กันก่อนกันสีแดงก่อน เราต้องเพิ่ม speed แล้วล่ะเพื่อทำการป้องกันนะฮะและ เลือดเพิ่มอ๋อเลือดเพิ่มเพราะว่าเรานั้นเนี่ยมีผ่านไป8 wave นั่นเองนะแต่เลือดเราไม่ได้ลดไงแล้วมันจะเพิ่มได้ยังไงวะเนี่ยเอานี่มาดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะเมฆสปิริตของเรานะฮะหรือว่า cloud spirit ที่จะมี ก้อนเมฆช่วยยิงให้เรานะฮะและเดี๋ยวเราจะเอา damage up มาด้วยกันแล้วกันนะ damage บวกอีก10ครับ damage 75ไปแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาโล่บล็อกมาด้วยเราจะได้ไม่โดน damage แล้วไปกันต่อเลย นี่ผมไม่ได้กดยิงนะคุณผู้ชมฮะ ใช่ นี่ผมไม่ต้องยิงด้วยตัวเองแล้วนะแต่ถ้ายิงด้วยตัวเองดูดิเอ้ยโอ้ เอ้ย โอ้เกือบกันไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรฮะโชคดีที่มีโล่กันและบอสมาแล้วบอสมาแล้วกันซ้าย กันขวาเอาบอสตายแล้วกระสุนมันยังเด้งมาโดนแค่ทีเดียวเองวะเนี่ย เอาอะไรดีกระสุนผึ้งมาดีไหมหรือว่าเอาเป็น laser link มาดีวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่กระสุนเรามันเป็นไฟอยู่แล้วอะแล้วถ้าเราเอากระสุนผึ้งมาเนี่ยมันจะซ้อนทับกันปะวะผมไม่อยากให้แบบผึ้งของเรามันหายฉะนั้นเอาเป็น laser link มาก็แล้วกันนะฮะ อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมอยู่ๆก้อนเมฆมันยิงวะ โอเคมา ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้แบบนี้หลบอย่างเดียวแล้วไม่ต้องยิงแล้วเอาล่ะมองสีแดงให้ดีฮะคุณผู้ชมฮะเราชอบพลาดอ่ะ ผมชอบพลาดไปแบบชนกระสุนสีแดงอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันทันได้ไงวะสีเหลืองหลบ เสียงอะไรวะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้มันเสียงเหมือนชาร์จวูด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 แต่ตอนเนี้ยเราต้องหลบสีเหลืองหลบได้ยังไงวะเนี่ยงงเหมือนกันเมื่อกี้ทำไมเราไม่โดน damage ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาแล้วผ่าน wave ที่12โอ้โหดูแทบไม่ทันคุณผู้ชมมองทันกันไหมเนี่ยเอาละเราควรจะหยิบอะไรมาดีเอ้ย current all stat up เลือดเพิ่มและ damage บวกมาอีก10 damage โอ้โห fire rate speed ทุกอย่างมาเต็มและนอกเหนือจากนั้นฮะถ้าสมมุติเราหยิบ bandage เพิ่มเลือดกับ speed บวกอีก2มาดิไหนดูดิตอนนี้ คลิปหนีบกระดาษไม่พอแล้วจะว่าไป Phase Bullet มันก็ดูน่าสนใจนะที่ยิงทะลุดาวของเรานะแต่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะก้อนเมฆก็ดูน่าสนใจเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่จำเป็นอยู่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ แค่นี้มันก็ยิงเยอะไปหมดแล้วเนี่ยมองไม่ทันแล้วแค่กันกระสุนพอกันกระสุนพอ ช่วยยิงด้วยช่วยยิงนิดนึง speed เราเยอะครับ speed โอ้โหเกือบไปกันไม่ทันจะว่าไปมันน่าจะมี shield แบบสองฝั่งหรือว่า เพื่อนรักที่เป็นโล่ให้เราได้นะแบบ part ที่แล้วใช่ปะ ดวงดาวที่แล้วเนี่ยเราจะมีโล่นะครับ friendly โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยมองเห็นบอสโผล่มาแล้วบอสโผล่มา2ตัวแล้วแล้วบอสตายไปแล้วอะคุณผู้ชมฮะ มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันจบเร็วขนาดนี้ Spiral Bullet อันนี้เนี่ยทำให้กระสุนของเราเนี่ยยิงออกไป น่าจะเป็นหมุนๆนะเขาบอกว่ากระสุนที่มันชาร์จออกไปเนี่ยที่ถูกชาร์จนะฮะหรือว่าน่าจะเป็นเขาบอกกระสุนที่ชาร์จยิงออกไปเนี่ยมันจะทำให้เราเวียนหัวซึ่งน่าจะเป็นกระสุนหมุนๆแต่กระสุนที่เรายิงปัจจุบันเนี่ยมันก็หมุนกระจุยกระจายอยู่แล้วฉะนั้น all stat up ครับ Damage 100 Fire rate 24นะฮะและ speed ของเราเพิ่มขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเลือดเราก็เพิ่มขึ้นนะฮะและตอนนี้ มันจะมีแบบอะไรมาสู้เราได้วะผมถามจริง กันครับกันฮะกันครับซ้ายขวากันได้หมด กันได้หมดอู้กันทันได้ไงวะเนี่ยงงตัวเองเหมือนกันฮะ มองทันกันไหมคุณผู้ชมฮะถ้าใครมองไม่ทันเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะซึ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้อาจจะต้องปรับคลิปให้ slow แบบ slow down ลงนิดนึงเฮ้ยโอ้โหโดนล็อกโดนล็อกเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนหลบได้หลบได้ยิงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นไงเป็นไงไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลย step ผมดี มองไม่เห็นมีแต่กระสุนไฟออกไปสีแดงๆอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมฮะเอ้ย รอ adamantite สิ่งที่เรารอคอยมันได้มาถึงเราแล้วคุณผู้ชม almost unbreakable นะฮะแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะพังทลายมันซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยไปอ่านความสามารถมันมาก็คือมีโอกาสที่จะไม่โดน damage นั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราอันนี้ fire rate up bullet speed down ซึ่ง ยิงได้เร็วยิ่งขึ้นแต่กระสุนช้าลงอย่างนั้นเหรอ เอาโล่มาก่อนดีกว่านะตอนนี้เดี๋ยวตังเราเยอะมากเลยเนี่ยเอานี่มาด้วยกระสุนยิงทะลุดาวนะถึงแม้ว่าจะไม่จำเป็นกับเราก็ตามเอา damage up มาด้วยนะฮะถ้าเงินเหลือเดี๋ยวเราค่อยซื้ออันนี้ก็แล้วกันนะซึ่งมันไม่เหลือเว้ยไม่เหลือไม่เหลือก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า fire rate ของเราเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเราควรจะต้องเพิ่มอีกเหรอวะ ถามจริง นี่เราจะต้องเพิ่ม fire rate อีกเหรอวะเนี่ย wave ที่13แล้วเนี่ยข้ามฟากไปก่อน เรายิงทะลุดวงดาวได้ครับข้ามฟากหลบมาครับ เรามีโล่นะฮะเรามีโล่อยู่แล้วมีรอบรรทัยด้วยนะเฮ้ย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 กระสุนกระสุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกันได้กันโอ้โหข้ามฝั่งมา เขากันได้ไงวะเนี่ย คุณผู้ชมผมกันได้ไงวะผมงงตัวเองเหมือนกันและตอนนี้ครับบอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอสตัวสุดท้ายด้วยแล้วดูครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราประสบปัญหาอะไรฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ Heavy Bullet ไปใช่ป่ะแล้วเราประสบปัญหาบอกว่าเฮ้ยทำไมพอเจอบอสจริงๆจังๆแล้วเนี่ยทำไมกระสุนมันน้อยจุงเบยเนี่ยฮะคราวนี้ครับ ปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้นครับและคุณผู้ชมมองทันกันหรือเปล่าว่าผมเนี่ยหลบถูกไหม เอ้ยโดนไว้โดนมีโล่ไงแล้วเขามีโล่ไงเขามีโล่กันแหละเขาหลบได้ไงแล้วเขาโดนอีกแล้วฮะแต่เลือดไม่ลดไงเพราะมีอะไรมีรอดามันไทยครับแล้วเฮ้ยฝั่งนี้โอ้โหกระสุนละกันได้อีกยังไงแล้วกระสุนเขาไม่มีวันหมดอ่ะเต็มจอไปหมดนะฮะตอนนี้และบอสเลือดหมดแล้วดิตอนนี้ครับดูเลือดมันให้ดีฮะแล้วมันยังสู้อยู่ไอ้บอสตัวนี้มันใจสู้เหลือเกินทำไมมันไม่ตายสักทีเนี่ย ฮะทำไมแกไม่ตายสักที เอาละมันตายแล้วคุณผู้ชมฮะ damage 110เลยเหรอเฮ้ยโอ้โหลืม <laughs> แล้วไม่โดน damage ซะด้วย แล้วก็หลบมาได้ไงวะน่ะ ไม่สนไม่สนไม่สนอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวข้ามมาเอาโล่กันแล้วแกก็ตายไปซะนะ เรียบร้อย เป็นยังไงลืมไปมันมีอีกชีวิตหนึ่งนี่หว่าโอ้ยเราก็หยุดโจมตีมันซะเลย อะ What ผู้ชมฮะ คลิปนี้ เราได้ดวงดาวที่โคตรโกงมา จำไว้ ดาวที่สุดแสนจะโกงที่สุดใน3โลก ดาว มันชื่อดาวอะไรนะ Pearly Planet ใช่ไหมดาวแห่งทุ่งหญ้านะฮะ Perfect อุ้ยโซนที่1 Perfect โซนที่3โซนที่2ก็ Perfect โซนที่3ก็ Perfect โซนที่4 4อยู่ไหนวะ4 Perfect 5 Perfect 6โอโด damage หุยเกือบจะทำแบบ all high score แบบโคตร perfect ได้หมดแล้วเนี่ย แม่ไม่น่าพลาดไปโดน damage เลยฮะคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะไหนมาดูความสามารถของมันกันหน่อยสิคุณผู้ชมฮะไอสิ่งที่เราเนี่ยได้มาแล้วแบบพลิกเกมของเราเนี่ยมันคืออะไรฮะมันก็คือเจ้า item ติด curse ที่มีชื่อว่าอันนี้เขาบอกกระสุนของเราที่ถูกยิงออกมาเนี่ยจะกระจายออกเป็น2นะแล้วก็จะกลายเป็น4 ครั้งเป็น4เท่านะยิ่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็น16อะไรประมาณนี้อย่างนั้นหรือเปล่าวะเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ damage ก็ได้ถูกลดลงไปเหลือ 0.77 คูณ damage ของมันนะก็ ลดลงไปก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะจริงไหมและในเมื่อเราเนี่ยจบดวงดาว Fairy Planet ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะดาวดวงต่อไปครับก็คือ Philo Planet ไปกันเลย ซื้อมาแล้ว Philo Planet ครับมาแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใน part หน้าเนี่ยจะโหดเหี้ยมแค่ไหนนะและส่วนในวันนี้นะฮะเราก็ได้โชว์ความสามารถของดาว Fairy Planet ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะใครว่าโกงอย่าลืม comment กันมาด้วยนะฮะ combo นี้ชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ comment กันเข้ามาเยอะๆส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะ bye จ้า